ครั้งนี้ไปด้วยกัน ปตท.ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ สานพลังใจ We Fight Together.
มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ พร้อมลดค่าหน่วยกิต 40% ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สมัครออนไลน์ได้ที่ www.ru.ac.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 2 สิงหาคม 2563 รายละเอียดโทร 02 310 8614 ถึง 24 เรียนราม ตอบโจทย์การเรียนรู้ในแบบคุณ
ลื่นไม่มีสะดุด ทำความสะอาดทุกคราบสนิม ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนที่ฝืด เช่นกลอน บานพับประตู ไล่ความชื้นที่เกิดจากน้ำ ช่วยป้องกันการเกิดสนิม สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One กระป๋องสีเหลือง ตัวช่วยในการดูแลอุปกรณ์ของคุณ ด้วยคุณสมบัติการแทรกซึมที่ดี จึงใช้ในงานหล่อลื่นภายนอกได้ทุกประเภท ทั้งอุปกรณ์ในบ้าน อุปกรณ์ในโรงงาน และเครื่องจักรทั่วไป ไม่ว่าจะอีกกี่ปัญหาของการหล่อลื่น สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One ก็เอาอยู่ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One มีจำหน่ายแล้วที่เดอะมอลล์ทุกสาขา และศูนย์บริการเวนลอยทั่วประเทศ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One จากเวนลอย เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวนลอย เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ 16 มิถุนายน 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมจะพามาติดตามประเด็นตึงเครียดล่าสุดที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนะครับเมื่อศาลรัสเซียครับเมื่อวานนี้ได้ตัดสินให้นายพอล วีแลนนะครับอดีตนาวิกโยธินสหรัฐวัย 50 ปีมีความผิดฐานเป็นสายลับให้กับสหรัฐครับโดยถูกตัดสินให้มีความผิดนะครับต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลา 16 ปีด้วยกันครับจากเดิมเนี่ยนะฮะทางอัยการเสนอให้มีการจำคุกนานถึง 18 ปีนะครับแต่ว่าในที่สุดศาลก็ตัดสินให้จำคุกเหลือ 16 ปีซึ่งก็ไม่ใช่เวลาสั้นๆเลยนะฮะนานถึง 16 ปีนะครับโดยนอกจากจะจำคุกนาน 16 ปีแล้วสถานที่ที่ตัวของนายพอล วีแลนเนี่ยจะถูกนำตัวไป คุมขังนะครับยังเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงที่สุดในประเทศรัสเซียด้วยแสดงว่าคดีนี้เนี่ย มีความสำคัญจริงๆเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันในการพิจารณาคดีเมื่อวานนี้ครับตัวของนายพอลวีแลนก็ไปปรากฏตัวที่ศาลด้วยนะฮะโดยพยายามที่จะสื่อสารนะครับกับช่างภาพที่เข้ามาบันทึกภาพในศาลนะฮะบอกว่าเนี่ย การพิจารณาคดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นเหมือนกับเป็นการเล่นละครทางการเมืองเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการไปหยิบเอาแผ่นกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งที่มีการเขียนข้อความเอาไว้หลายประโยคนะครับ บางประโยคเนี่ยก็บอกว่าการพิจารณาคดีที่เกิดขึ้นนี้นะฮะเป็นการพิจารณาคดีแบบจอมปลอมนะฮะมีการเขียนเป็นข้อความบอกว่าไม่มีสิทธิมนุษยชนในรัสเซีย แล้วก็มีการเขียนประโยคนี้ด้วยครับเขียนว่า Paul's life matters คือชีวิตของตัวเขานะฮะก็คือพอลวีแลนเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันก็เป็นการไปล้อกับประโยคนะฮะที่ตอนนี้ในสหรัฐแล้วก็ทั่วโลกกำลัง มีการพูดถึงกันอยู่บ่อยๆก็คือ Black Lives Matter นะครับชีวิตของคนดำก็สำคัญเหมือนกันเป็นขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพแล้วก็ความเท่าเทียมกันให้กับคนผิวสีทั้งในสหรัฐแล้วก็ตอนนี้กระจายไปทั่วโลกเนี่ยนะฮะที่ช่วงหลังก็กลับมานะฮะพูดถึงกันอย่างมากกับกรณีที่สืบเนื่องมาจากเรื่องของการเสียชีวิตของนายจอร์จฟลอยด์นะครับเพราะฉะนั้นกรณีของนายพอลวีแลนเนี่ยก็คงจะได้ยินข่าวฮะก็เลยไปเขียนประโยคนะฮะบอกว่า Paul's life matters ไปในแผ่นกระดาษตรงนั้นด้วยที่ต้องการจะสื่อให้สื่อนะฮะจากทั่วโลกเนี่ยที่เข้ามาเก็บภาพได้นำไปเผยแพร่ต่อนะครับแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวมานี้นะครับนอกจากนี้ครับทางนายพอลวีแลนนะฮะก็ยังเรียกร้องให้บรรดาผู้นำประเทศต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐมี นายกรัฐมนตรีนะครับบอริสจอห์นสันของอังกฤษนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดของแคนาดารวมไปถึงนายกของประเทศไอร์แลนด์ด้วยนะฮะอยากจะให้มีการออกมาตรการแบบตอบโต้นะฮะที่เด็ดขาดต่อการตัดสินคดีที่เกิดขึ้นนี้ถามว่าทำไมนะครับท่านผู้ฟังนายพอลวีแลนเนี่ย เป็นชาวอเมริกันถึงต้องเรียกร้องให้ผู้นำถึง4ประเทศ ออกมาตรการตอบโต้คือจริงๆตัวเขา ถือ4สัญชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็น สหรัฐอังกฤษแคนาดาแล้วก็ไอร์แลนด์เพราะว่าตัวเขา เดิมทีเนี่ยเกิดที่แคนาดาแต่พ่อแม่นะฮะ เป็นคนอังกฤษแล้วก็มีเชื้อสายไอร์แลนด์แล้วก็ ยัง ย้ายนะฮะไปใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐตั้งแต่เด็กๆก็เลยทำให้มีถึง4สัญชาติด้วยกันทีนี้พูดถึงกรณีของนายพอลวีแลนถ้าผู้ฟังหลายคนนะครับอาจจะลืมไปละว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาถูกจับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวย้อนความนิดหนึ่งนะฮะ ที่มาที่ไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2018 ครับหรือประมาณสัก1ปีครึ่งที่ผ่านมา นายพอลวีแลนคนนี้ฮะ ได้เดินทางไปที่กรุงมอสโกของรัสเซีย อยู่ในห้องของโรงแรมนะฮะ เตรียมตัวที่กำลังจะไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนที่เป็นชาวรัสเซียที่อยู่ที่นั่นนะฮะ ปรากฏว่า ในตอนนั้นเองฮะตอนที่อยู่ในห้องที่โรงแรมยังไม่ทันได้ไปร่วมงานแต่ง ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงของรัสเซีย บุกเข้ามาในห้องมาจับกุมนายพอลวีแลนนะครับโดยที่ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟบอกว่าวีแลนถูกจับกุมคาหนังคาเขาครับเพราะว่าในห้องไปเจอหลักฐานเด็ดเป็นแฟลชไดรฟ์ ซึ่งภายในแฟลชไดรฟ์เนี่ย มีข้อมูลสำคัญเป็นข้อมูลความลับสุดยอดของรัสเซียบรรจุอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน นายพอลวีแลนเนี่ยก็เถียงนะฮะ ยังคงไม่ยอมรับผิดนะฮะยังคงยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์มาจนถึงทุกวันนี้คือบอกว่าตัวเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นสายลับที่ไหนไม่ได้เป็นเจมส์บอนด์นะฮะตัวเขาเนี่ยออกจะเหมือนมิสเตอร์บีนมากกว่านะฮะแล้วก็กล่าวหานะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการจัดฉากฮะเพราะว่าตัวเขาเอง เป็นอดีตนาวิกโยธินก็จริงนะฮะแต่ว่าก็มีเพื่อนหลายคนที่เป็นคนรัสเซียนะครับแล้วตัวเขาที่เป็นทหารเนี่ยเพื่อนหลายคนที่เป็นคนรัสเซียก็มีอาชีพเป็นทหารเหมือนกันเป็นคนในกองทัพเหมือนกันแล้วทีนี้ เพื่อนคนหนึ่งของเขาเนี่ยก็เหมือนกับ ได้รับงานได้รับภารกิจมอบหมาย มาจากหน่วยงานความมั่นคงให้เอาแฟลชไดรฟ์นี่แหละนะฮะ มายื่นให้กับเขา แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะฮะ เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของรัสเซียก็บุกเข้ามาจับกลุ่มทันทีทั้งที่ตัวเขาอันนี้คือคำ ให้สัมภาษณ์นะฮะคำกล่าวอ้างของนายพอลวีแลนบอกว่าตัวเขาเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในแฟลชไดรฟ์เนี่ย มีข้อมูลหรือว่ามีเอกสารอะไรคิดว่าเป็นเหมือนกับภาพที่ไปถ่ายนะฮะระหว่างทริปการท่องเที่ยวต่างๆมาฝากตัวของนายวีแลนตัวเขาเองเนี่ยมากกว่าคิดว่าคงจะเป็นภาพแบบสนุกสนุกเอามาแชร์กันเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นข้อมูลความลับอะไรอันนี้ก็คือสองฝ่ายเนี่ยนะฮะอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงกันข้ามกันอย่างชัดเจนนะครับโดยหลังจากที่ มีการตัดสินคดีไปเมื่อวานนี้นะครับจำคุก 16 ปี ทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ไม่รอช้าครับนายไมค์ปอมเปโอก็ออกมาแถลงนะฮะบอกว่าทางรัฐบาลสหรัฐครับรู้สึกโกรธอย่างมากแล้วก็ต้องการให้รัฐบาลรัสเซียปล่อยตัวนายวีแลนทันทีโดยบอกนะครับว่ารัสเซียเนี่ยล้มเหลวครับในการที่จะให้ตัวของนายวีแลนเนี่ยสามารถ ต่อสู้นะฮะในกระบวนการยุติธรรมได้อย่าง มี สิทธิเสรีภาพนะฮะแล้วก็มีความยุติธรรมมีความเที่ยงธรรมอย่างแท้จริงนะครับบอกว่าตัวของนายวีแลนเองเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงหลักฐานต่างๆได้พยานเองก็ตามก็ไม่สามารถหามา ในการที่จะให้การ ปกป้องนะฮะหรือว่าสู้คดีได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็บอกว่าในเรื่องของสุขภาพที่มี อาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยทางการรัสเซียก็ล้มเหลวครับในการที่จะดูแลเรื่องของสิทธิมนุษยชนตรงนี้ด้วยไหนจะเรื่องของการติดต่อเพื่อนติดต่อครอบครัวนับตั้งแต่ถูกควบคุมตัว ในช่วงปี 2018 มาจนถึงตอนนี้เนี่ยปีครึ่งเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้เจอกับ สมาชิกในครอบครัวของตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วก็มีรายงานครับท่านผู้ฟังว่านายพอลวีแลนต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเลยนะฮะด้วยอาการไส้เลื่อนฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกัน รัสเซียเนี่ยปัจจุบันนะฮะก็เป็นหนึ่งในท็อป 5 นะครับของประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากที่สุดในโลก รวมไปถึงภายในเรือนจำเลฟอร์โตโวในกรุงมอสโกด้วยนะครับซึ่งเรือนจำแห่งนี้ก็คือสถานที่ที่ตัวของนายพอลวีแลนเนี่ย ถูกคุมขังอยู่นะครับจนถึง ก่อนที่จะมีการตัดสินคดีเมื่อวานนะฮะก็ทำให้สหรัฐเองเนี่ยก็ออกมาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์นะฮะรัสเซียทั้งในแง่ของการตัดสินคดีแล้วก็การปฏิบัติต่อตัวของนายพอลวีแลนด้วยไหนจะเรื่องของสุขภาพไหนจะเรื่องของความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยนะครับซึ่งนายพอก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับอายุก็50 ปีแล้วแล้วก็ยังมีโรคมีอาการเจ็บป่วยประจำตัวอยู่แล้วถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับนอกจากตัวของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกับอีกคนหนึ่งฮะก็คือ ทางเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำรัสเซียนะครับนายจอห์นซัลลิแวนก็เดินทางไปที่ศาลด้วยนะครับก็ไป ในฐานะตัวแทนของสหรัฐนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นหลักฐานเลยว่าอะไรที่เป็นข้อพิสูจน์ความผิดของตัวนายพอลวีแลนนะครับแล้วก็สื่อเป็นในด้วยนะฮะให้สัมภาษณ์บอกว่าการตัดสินคดีครั้งนี้ จะส่งผลกระทบ ต่อความสัมพันธ์ที่เดิมทีก็เย็นชาอยู่แล้วเนี่ยระหว่างสหรัฐกับรัสเซียอย่างแน่นอนก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามีหลายเรื่องฮะที่ทำให้สองประเทศนี้ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น เรื่องของไครเมียนะฮะคาบสมุทรไครเมียตั้งแต่ปี 2014 ละนะฮะเรื่องของยูเครนเรื่องของข้อกล่าวหาแทรกแซงการเลือกตั้งเรื่องของสมรภูมิซีเรียรวมไปถึงการแข่งขันกันด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เรื่องของขีปนาวุธต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ก็ยืนยันครับว่าอย่างไรก็ตามทางสหรัฐก็จะยังคงใช้วิธีการเจรจานะฮะอย่างสันติวิธีกับรัสเซียต่อไป ทีนี้ครับ ก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับโดยทางทนายความครับ ทนายความของนายพอลวีแลนบอกว่าหลังจากนี้ก็จะมีการยื่นอุทธรณ์อย่างแน่นอนนะฮะต่อคำตัดสินครั้งนี้พร้อมกับตั้งคำถามด้วยว่าศาลเนี่ย มีความเป็นกลางนะฮะมีอิสระ ต่อการเมืองนะฮะจากเสียงจากแรงกดดันของทางรัฐบาลรัสเซียเองเนี่ย มากขนาดไหนยังคงยืนยันว่าลูกความของตัวเองนะครับมีความบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นสายลับอย่างที่รัสเซียกล่าวอ้าง นอกจากนี้ทนายของนายพอลวีแลนเนี่ยก็บอกได้ว่าจุดประสงค์จริงๆของรัสเซีย ในการที่จะไปจับกุมควบคุมตัวแล้วก็ตัดสินคดีนะฮะนายพอลวีแลนครั้งนี้เนี่ยจริงๆต้องการที่จะเอาตัวของนายพอลวีแลนไป แลกเปลี่ยนตัวนักโทษ กับสหรัฐมากกว่าคือไปหาจับกลุ่มตัวพลเมืองสหรัฐมาเพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนนักโทษที่เป็นชาวรัสเซียซึ่งถูกตัดสินมีความผิดและก็จำคุกอยู่ในสหรัฐในปัจจุบันนะฮะซึ่งที่ผ่านมาครับถามว่ามีกรณีนี้บ้างไหมนะฮะมีการพูดถึงบ้างไหมในการที่จะขอแลกเปลี่ยนตัวนักโทษมีนะฮะทางกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็เคยบอกว่ามีการขอให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยแลกเปลี่ยนตัวนักโทษมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าทางสหรัฐเองก็ปฏิเสธมาโดยตลอดในขณะที่นายเดมิทรี เปสคอฟนะครับ โฆษกของทำเนียบเครมลินทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียก็ยืนยันว่ากรณีของนายพอลวีแลนเนี่ยอาจจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนตัวนักโทษได้เพราะว่าไม่ได้เป็นนักโทษทางการเมืองนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดมีการแลกเปลี่ยนตัวนักโทษจริงๆสมมุติว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวเพื่อที่จะมีการยื่นหมูยื่นแมวกันระหว่างรัสเซียกับสหรัฐ แล้วกรณีของรัสเซียล่ะรัสเซียต้องการให้สหรัฐ ปล่อยตัวใครเพื่อเอามาแลกกับนายพอลวีแลน มีความเป็นไปได้2คนด้วยกันนะครับที่ถูกเอ่ยถึงค่อนข้างบ่อย คนหนึ่งชื่อว่านายวิกเตอร์บูธครับ เขาคนนี้เป็นพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ของโลกนะครับซึ่งถูกจับกุมเนี่ยนะฮะเนื่องจากไป ขายอาวุธให้กับสายลับของสหรัฐที่ปลอมตัวครับว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มกบฏฟาร์กซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธในประเทศโคลอมเบียที่วางแผนจะโจมตีทหารอเมริกันนะครับซึ่งก็ถูกตัดสินจำคุกนะครับที่นิวยอร์ก นาน 25 ปีมาตั้งแต่ปี 2012 ก็คือถูกจำคุกอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยมานาน 8 ปีแล้วนะครับทีนี้ท่านผู้ฟังครับพูดถึงชื่อของวิกเตอร์บูธ ท่านผู้ฟังก็อาจจะคุ้นๆว่าเอ๊ะเหมือนเคยได้ยินมาจากไหนมาก่อนนะฮะ จริงๆเขานั้นถูกจับกุมในประเทศไทยครับ เดิมทีเนี่ยถูกจับกุมในไทยเมื่อปี 51 นะฮะหรือว่าเมื่อ 12 ปีที่แล้วโดยเจ้าหน้าที่ของสหรัฐ ร่วมมือกันกับทางกองปราบของไทยนะฮะไปจับตัวนายวิกเตอร์บูธได้ตามหมายจับของศาลอาญานะฮะที่ห้อง VIP ในร้านอาหารชั้น 27 ของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านสีลมนะฮะโดยนายวิกเตอร์บูธเนี่ยเขามีเครือข่ายครับส่งอาวุธสงครามให้กับกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็กลุ่มกบฏที่ต่อต้านรัฐบาลทั่วโลก แล้วก็เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญครับไม่ใช่แค่สหรัฐเท่านั้นที่ต้องการตัวมากที่สุดก่อนหน้านี้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็ต้องการตัวอย่างมากโดยตัวของนายวิกเตอร์บูธนะครับก่อนที่จะมาเป็นพ่อค้าอาวุธเคยเป็นทหารมาก่อนครับเป็นทหารรัสเซียยศพันตรีสังกัดหน่วยความมั่นคง KGB นะครับที่เป็นหน่วย สายลับหน่วยข่าวกรองนะครับมีความเชี่ยวชาญถึง5ภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสโปรตุเกสอังกฤษสเปนแล้วก็อุซเบกิสถานนะครับมีฉายาว่าเป็น The Merchant of Death หรือว่าเป็นพ่อค้าความตาย โดยหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนะครับนายวิกเตอร์บูธเนี่ยเขาก็ไปตั้งบริษัท ให้บริการด้านเครื่องบินขนส่งแก่ทหารเบลเยียมในโซมาเลีย แล้วก็ไปตั้งบริษัทในเบลเยียมเพื่อส่งอาวุธให้กับรัฐบาลอัฟกานิสถานด้วยสำหรับกรณีของนายวิกเตอร์บูธนี้ เรื่องราวของเขาเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับภาพยนตร์เรื่อง Lord of War ที่ นักแสดงนำเนี่ยก็คือนิโคลัสเคจถ้าผู้ฟังบางคนบางท่านเนี่ยก็คงจะได้ผ่านตากันมาบ้างนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับว่ารัสเซียเนี่ยต้องการที่จะแลกตัวนักโทษคือเอาตัวนายพอลวีแลนไปแลกกับนายวิกเตอร์บูธครับที่ตอนนี้ถูกตัดสินจำคุกอยู่ในสหรัฐส่วนอีกคนหนึ่งครับที่มีความเป็นไปได้ก็คือนายคอนสแตนตินยาโรเชนโกนะครับ ซึ่งถูกตัดสิน ว่ามีความผิดครับไปร่วมกันลักลอบขนโคเคนเข้ามาในสหรัฐเมื่อปี 2011 นะครับแล้วก็ถูกตัดสินให้จำคุกนานถึง 20 ปีด้วยกันอย่างไรก็ตามครับจนถึงตอนนี้ทาง พี่น้องฝาแฝดนะครับของนายพอลวีแลนก็คือนายเดวิดวีแลนเนี่ยก็บอกว่าทางการสหรัฐเองยังคงไม่ได้ติดต่อครอบครัวของตัวของนายพอลเนี่ยแต่อย่างใดนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะมีการแลกเปลี่ยนตัวนักโทษแล้วตัวของนายเดวิดวีแลนเองนะฮะก็ไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าการ ตัดสินใจเนี่ยที่จะไปแลกตัวนะฮะฝาแฝดของเขากับ นักโทษชาวรัสเซียในสหรัฐจะคุ้มกันหรือเปล่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่ดีที่สุดแล้วหรือยังในการที่จะทำให้ฝาแฝดของเขาก็คือนายพอล วีแลนได้รับอิสรภาพนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวล่าสุดครับที่เป็นความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนะฮะเกี่ยวกับการตัดสินจำคุกนายพอล วีแลนคนนี้ที่สหรัฐก็มีการเคลื่อนไหวเรื่อยมาครับตั้งแต่ถูกจับเมื่อ1ปีครึ่งมาแล้วให้มีการปล่อยตัวแต่กลายเป็นว่าตอนนี้รัสเซียก็เดินหน้าต่อนะครับมีการตัดสินให้มีความผิดและก็ถูกจำคุกนานถึง16ปีด้วยกันทำให้ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยออกมาพูดว่า โกรธมากนะครับแล้วก็อาจจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศต่อจากนี้แต่ปรากฏว่าเรื่องราวระหว่างสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้ครับท่านผู้ฟัง เมื่อวานนี้ในวันเดียวกันเลยครับมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เมื่อกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับได้เผยแพร่คลิปวิดีโอครับเป็นคลิปวิดีโอของเครื่องบินรบ ซู 27 เนี่ยอย่างน้อย2ลำด้วยกันนะฮะบินขึ้นไปครับไปประกบเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐครับเครื่องบิน B-52H โดย ไปกับเครื่องบินอีกลำหนึ่งเป็นเครื่องบินสอดแนมนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น บริเวณ เหนือทะเลบอลติกครับคือใกล้กับชายแดนของรัสเซียใกล้กับน่านฟ้ารัสเซีย ยังไม่ทันเข้าไปนะฮะแค่ไปเฉียดเฉียดแต่ว่าทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียเนี่ยก็ได้ส่ง เครื่องบินนะครับอย่างน้อย2ลำไปบินประกบเครื่องบินของสหรัฐก่อนนะครับโดยทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็บอกด้วยนะครับว่าทางเครื่องบินของสหรัฐที่มีอย่างน้อย2ลำนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือว่าเครื่องบินสอดแนมก็ตามน่าจะกำลัง อยู่ในการปฏิบัติภารกิจส่วนหนึ่งครับของการฝึกซ้อมรบที่มีชื่อว่า Baltops 2020 ที่เป็นการซ้อมรบของกลุ่มประเทศนาโตในทะเลบอลติกนี่แหละครับโดยการซ้อมรบปีนี้นะฮะสำหรับ Baltops 2020 มีประเทศนาโตที่เข้าร่วม 17 ประเทศด้วยกันอย่างเช่นสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีแคนาดานะครับแล้วก็มีอีก2ประเทศที่เป็นพันธมิตรนาโตมาร่วมซ้อมรบด้วยมีรายงานนะฮะว่าการซ้อมรบคราวนี้เนี่ย คือมีเรือรบเข้าร่วม 28 ลำนะครับมีเครื่องบิน 28 ลำเช่นกันนะครับแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ รวมๆจำนวนของทหารที่มาร่วมซ้อมรบกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3,000 นายนะฮะแล้วก็จะสิ้นสุดการฝึกซ้อมในวันนี้ก็เรียกว่าไปซ้อมรบกันแถวแถว รั้วบ้านแถวแถวประตูบ้านของรัสเซียกันเลยเนี่ยนะฮะคือต่างฝ่ายต่างก็เรียกว่าแสดงแสนยานุภาพแต่ในขณะเดียวกันอีกฝ่ายก็มองว่านี่เป็นการยั่วยุนะฮะเห็นไหมครับว่ากรณีของสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยถึงแม้เรื่องของโควิด -19 เรื่องของ จอร์จฟลอยด์การประท้วงในสหรัฐจะมากลบกระแสขนาดไหนแต่เรื่องความตึงเครียดนะฮะเหล่านี้ยังคงไม่ได้หายไปไหนนะฮะ อย่างกรณีของรัสเซียเนี่ยนะฮะเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ วันศุกร์ที่ผ่านมาครับซึ่งเป็นวันชาติของรัสเซียปรากฏว่ารัสเซียก็ได้นำเอา เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เรือดำน้ำลำนี้ครับมีชื่อว่า คาเนียสวลาดิมีร์นะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะฮะคือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Prince Vladimir เจ้าชายวลาดิมีร์นะครับ ถูกออกแบบมาครับให้สามารถบรรทุก ขีปนาวุธข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์ได้นะครับโดยถือว่าเป็นหนึ่งใน หัวใจสำคัญครับของแผนการของประธานาธิบดีปูติน ในการที่จะเรียกว่ายกระดับขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียโดยเฉพาะในเรื่องของเรือดำน้ำนี่แหละนะฮะโดยปูตินเองครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในการให้สัมภาษณ์ หลายต่อหลายเรื่องเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของกองทัพเรื่องของอาวุธนี่แหละ ปูตินบอกเลยนะฮะด้วยความมั่นใจ บอกว่าในอนาคตอันใกล้ครับ รัสเซียจะ สามารถนะฮะต่อกร กับอาวุธ เหนือเสียงนะครับก็คือไฮเปอร์โซนิกเนี่ย ที่ประเทศอื่นๆสามารถโจมตีมายิงมาเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะฮะคือรัสเซียสามารถต่อกรได้หมดไม่กลัวนะครับแล้วก็บอกด้วยซ้ำว่าในแง่ของการพัฒนาอาวุธชนิดใหม่ๆรัสเซียมีความก้าวหน้าเหนือกว่าสหรัฐด้วยซ้ำนะครับอย่างกรณีของอาวุธนะฮะเหนือเสียงเนี่ยเมื่อปีที่แล้วรัสเซียเองก็ได้โชว์ให้โลกเห็นไปแล้วนะครับสำหรับขีปนาวุธนะฮะไฮเปอร์โซนิก ลูกแรกของกองทัพรัสเซียนะครับอันนี้ก็คือกรณีของกองทัพรัสเซียนะฮะเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะที่น่าสนใจซึ่งแน่นอนครับยิ่งมีการเปิดเผยอาวุธใหม่ๆก็ยิ่งจะไปเพิ่มความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับสหรัฐด้วยที่ตอนนี้เหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็ไม่ประนีประนอมกันแล้วนะฮะต่างก็โชว์แสนยานุภาพของกันและกันนะฮะโดยเฉพาะหลังจากที่สหรัฐเนี่ยถอนตัวจากข้อตกลงเกี่ยวกับขีปนาวุธพิสัยใกล้กับรัสเซียไปเมื่อปีที่แล้วนะครับนอกจากนี้พูดถึงรัสเซียแล้วท่านผู้ฟังครับก็ต้องจับตาในช่วงปลายเดือนนี้ฮะ ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคมนี้ครับที่รัสเซียนั้นเขากำลังจะมีการ ลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใหม่ครับ โดยจริงๆเนี่ยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็มีหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นมีประเด็นเกี่ยวกับการแต่งงานการ พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนเศรษฐกิจสังคมแต่ที่ทั่วโลกเขาจับตากันเยอะ ก็คือในการลงประชามติครั้งนี้เนี่ยเขาจะไปแก้ไข เกี่ยวกับเงื่อนไขในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วย ซึ่งจะไป เปิดช่องครับให้ปูตินซึ่งปัจจุบันอายุ 67 ปีเนี่ยแล้วก็อยู่ในตำแหน่งผู้นำรัสเซียมาตั้งแต่ปี 1999 สามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไปได้อีก 2 สมัยด้วยกันฮะ หลังจากหมดวาระปัจจุบันในปี 2024 โดยก่อนหน้านี้นะฮะรัฐธรรมนูญถึงปัจจุบันเนี่ยของรัสเซีย คนที่เป็นประธานาธิบดีสามารถดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้ 2 สมัยเท่านั้น หลังจากนี้คือรัสเซียเนี่ยนะฮะสำหรับปูติน อาจจะต้องทำเหมือนเดิมไหมนะฮะก่อนหน้านี้เขาก็คุยกันว่าปูตินจะทำยังไง ก่อนหน้านี้ปูตินเนี่ยคือลงจากประธานาธิบดีไปเป็นนายกก่อนสมัยหนึ่งนะฮะแล้วให้ คนใกล้ชิดก็คือนายเมดเวเดฟนะครับขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทนแต่ทุกคนก็รู้กันว่าผู้มีอำนาจตัวจริงก็คือปูตินจากนั้นผ่านไป1สมัยปูตินก็กลับมาเป็นประธานาธิบดีคราวนี้ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสมัยที่4แล้วนะฮะก็คือ2สมัยติดต่อกันล่าสุด ถ้าไม่แก้ไขปูตินก็ต้องหาทางให้ตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งอื่นก่อนแต่ทีนี้ สุดท้ายปูตินก็ตัดสินใจครับเนี่ยฮะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญซะเลยครับเปิดช่องซะเลยให้ปูตินสามารถอยู่ในตำแหน่งต่อได้อีก2สมัยเท่ากับว่าถ้าเกิดการแก้ไขนี้ประชามตินี้สามารถผ่านไปได้ลุล่วงนะครับ ก็จะทำให้ปูตินครับสามารถเป็นประธานาธิบดีรัสเซียต่อไปได้ จนถึงปี 2036 ครับหรือว่าอีก16ปีนับจากนี้ก็บวกไปสิครับ67ปีปัจจุบันบวกไปอีก16ปีก็นู่นเลยฮะอายุปาไป80กว่าปีได้นะครับเอาละครับช่วงท้ายรายการนะครับยังพอมีเวลาเล็กน้อยนะครับไปดูประเด็นนิดหนึ่งฮะระหว่างรัสเซียกับจีนนะฮะปกติเนี่ยเราจะเข้าใจกันว่ารัสเซียกับจีนดูเหมือนจะเป็นพวกเดียวกันเพื่อต่อกรกับกลุ่มตะวันตกที่นำโดยสหรัฐแล้วก็ยุโรปใช่ไหมฮะแต่ว่าคราวนี้กลายเป็นว่าเมื่อวานครับทางการรัสเซียได้มีการตั้งข้อหากับนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของตัวเองครับฐานเป็นกบฏไปแพร่งพรายความลับให้กับทางประเทศจีนฮะโดยถ้าเกิดมีความผิดจริงนะครับก็อาจจะถูกจำคุกนานถึง20ปีด้วยกันสำหรับนักวิทยาศาสตร์คนนี้นะฮะก็คือนาย วาเลรี มิตโกนะครับอายุ 78 ปีแล้วครับเป็นประธานของสถาบันวิทยาศาสตร์อาร์กติกที่อยู่ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับแล้วก็เป็นอดีตทหารเรือของรัสเซียด้วยนะครับปรากฏว่า ก็ถูกจับกุมเนี่ยแล้วก็ตั้งข้อหานะฮะจริงๆตั้งแต่นู่นเลยเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับแต่ว่าการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็มีรายงานนะครับว่าความลับ ที่เป็นความลับสุดยอดที่ไปแพร่งพรายให้กับจีนเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการครับในการ ดักนะฮะในการตรวจจับเรือดำน้ำของประเทศอื่นได้นะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ครับที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้วันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับที่เดิมทางมิติข่าว 90.5 เช้านี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
ถั่วงอกผักที่พบในหลากหลายเมนูของอาหารไทย และแม้ว่าถั่วงอกจะอยู่ในอาหารที่เรารับประทานกันอยู่บ่อยๆ แต่